ก็สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมากับ episode ใหม่นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเพื่อนผมที่รู้จักกันมา สองสาม ปีนะครับ ก็แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อเพิ่มพูนครับ อยู่กับแดเนียลก็ตั้งแต่เยียแปดเยียเก้าครับ
ครับตั้งแต่เยียแปดเยียเก้าแต่เราก็ไม่ได้เจอกันมา สอง ปีใช่ไหมครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
คุณเป็นไงบ้างนะครับช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็สอบเยอะครับ ช่วงนี้ก็เรียนเยอะ
อ๋อเรียน
ตามจะเข้ามหาลัยก็ต้องเรียนเยอะเป็นธรรมดา
เล็งเล็งเข้ามหาลัยไหนอยู่ครับ
มหาลัยก็น่าจะมี น่าจะเอาโควต้าบาสเข้าก็น่าจะ บี ยู อ่ะ
บี ยู ก็ Bangkok University ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็วันนี้ก็ผมมีคำถามหนึ่งนะครับที่เอ่อตอนไปเจอหลายคนก็คือเขาตอบกันไม่ได้นะครับ ก็คือเอ่อเพื่อนกับแฟนนี่คือมันต่างกันยังไงอะครับ คือเข้าใจว่ามันอาจจะ
เออถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนกับแฟนเหรอ แฟนผมคิดว่าคุณสามารถเป็นอีกตัวตนได้ คุณสามารถมีสองบุคลิกได้
อ่า
แต่ถ้าสมมุติเพื่อนบางคนอ่ะ คุณแบบคุณต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขาเข้าใจไหม
เออนี่เข้าใจเมื่อคืนก็คือนั่งคิดอยู่เหมือนกันเลยก็คือเหมือนว่าแบบเวลากับเพื่อนเนี่ยเราจะมีหน้ากากบังไว้ใช่ไหมแต่กับแฟนเรารู้สึกว่าเรา emotional มากกว่าแบบเราแบบโชว์แบบ side ที่มันแบบไม่ค่อยดีสำหรับเรา
แฟนเหมือนจะเป็นแบบเขาเรียกว่า safe space สำหรับคน
อ๋อ
ให้เรามีความเปราะบางได้
เอาแต่อย่างนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าเอาแล้วถ้าเพื่อนสนิทบางคนที่แบบสนิทจริง ๆ แล้วแบบ อย่างนี้เขาก็แบบ support emotional side เราอีกด้านหนึงก็ได้นะ
ใช่ใช่มันก็มันก็เป็นได้หลายอย่าง เพื่อนสนิทคนก็คุณก็สามารถเป็น safe space ของใครหลาย ๆ คนได้นะผม
อืมแต่แฟนจะแบบเราจะแบบรู้สึกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมรู้สึกว่ามันจะมีแบบ
แฟนอ่าใช่ใช่ใช่
love อีกแบบหนึ่งที่กับเพื่อนเราไม่มีใช่ไหมครับแล้วทีนี้ตอนนี้คุณมีแฟนอยู่ใช่ไหม
ก็มีครับ
มีโอ้โห
มีครับมี
อันนี้อยู่เยียอะไรแล้วเนี่ยครับ
สิบสามครับ
สิบสามครับ
สิบสาม
อย่างนี้เพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนทุกคนดีสบายดีไหมครับ
เพื่อนก็หายไปหมดแล้วครับ
หายไปไหนครับ
หายไปไหนไม่รู้ไม่ไม่ได้คุยกันเลย ตั้งแต่
ไม่ได้อยู่โรงเรียนเลย
ไม่ได้อยู่แล้ว หายไปหมดแล้ว ก็คุยเป็นบางคนครับ
อยู่บางคนนะครับ
บางคน
ส่วนมากนี่คนออกจากโรงเรียนทำไมมันยากหรือว่าอะไร
ออกไปไม่รู้นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องทางบ้านเขาหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบปัญหาการเรียนอะไรไม่รู้ ไม่ไม่ค่อยได้คุยอ่ะ
อืม อ๋อขอขอย้อนกลับไปตรงไอ้เพื่อนกับแฟนได้ไหมครับโอเคก็คือเอออยากถามมากเลยคือคือสมัยนี้คือเพื่อนมันนี่แบบมันหาได้ง่ายมากใช่ไหมครับแล้วคือคือสำหรับผมนี่คือแบบเพื่อนบางคนคือมันมันก็หาง่ายจริงแต่หมายถึงมันก็หายเร็วมันหาง่ายก็หายเร็วนี่คุณคิดว่าคุณ
อ่า อืม เออผมคิดว่าในยุคสมัยเนี่ยมันก็เหมือนที่คนไทยเขาชอบพูดกันนะเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก ก็แบบเพื่อนสนิทที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอ่ะ
หายากใช่ไหม
มันมีอยู่ไม่กี่คน
อืมไอ้
แต่เพื่อนอ่ะ เพื่อนแบบเพื่อนปกติอ่ะหาได้ทุกวัน
อืม แต่ยิ่งยิ่งสมัยนี้มันมีเรื่องของการบุหรี่ไฟฟ้า มีเรื่องของ
อ่าบุหรี่ไฟฟ้าอ่ะ
กัญชาถูกกฎหมาย มีเรื่องของสารพัดอย่าง
อืม อ่าเป็น
ยิ่งทำให้แบบเพื่อนนี่คือแบบโอ้โหแตกออกเป็นแบบกลุ่ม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 
เพื่อน ขอ ขอดูดบุหรี่ด้วย
ๆเฮ้ยถ้าไม่ถ้าไม่ไปร้านกัญชาด้วยเนี่ยคือแบบงอนเลย
มีหลายอย่าง
หลายอย่างนะครับหลายอย่าง แล้วเอ่อ ตอนนี้คุณได้ข่าวเมื่อกี้คุณบอกว่าตอนนี้สอบสอบเยอะใช่ไหมสอบเยอะ
มีเรียนเยอะสอบเยอะ
เรียนเยอะสอบสอบอะไรไม่ทราบว่า
สอบก็วิชาคือมันเป็น A level อ่ะมันเป็นแบบโรงเรียนอินเตอร์เขาเรียนกันนะ
อืม A level ใช่ไหมครับ
A level
และความยากนี่หนึ่งถึงสิบให้ระดับไหนใน A level นะครับ
มันก็สิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองเลยเหรอ
ก็เกินเกินไปเลยอ่ะสั่งพิซซ่าเลยอ่ะเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โหแล้วอย่างนี้นี่แบบ เรียกอะไรเออ pressure ไหมมี pressure แบบ
pressure ไหมเหรอ
กดดันไหม
คือเราก็มีการคุยกับที่บ้านนะ ว่าเอาเท่าที่เราไหวอ่ะ
ทำได้เหรอ
เอาเท่าที่เราทำได้ อืม
เท่าที่ทำได้นี่หมายถึงว่าอะไรคือถ้าไม่ผ่านก็คือ สละสิทธิ์แล้วก็
ก็ เอาให้รอดไว้ก่อน
เอาให้รอดไป
พ่อบอกเอาให้รอดไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อแล้วก็คือไอ้ที่สอบสอบมายังสอบมาแล้วใช่ไหม
นะ
A level ที่สอบยังครับ
เออปีที่แล้วสอบไปแล้วครับ
สอบแล้วเหรอ
ก็ผลก็อืมส้นตีนเลยครับ
ไม่ผ่าน แล้วอย่างนี้เอ่อยิ่งตอนนี้เรียนยากๆนี่คือเรานี่ยังซ้อมบาสอยู่ไหมครับหรือว่า
ซ้อมครับซ้อม
ซ้อมซ้อมทุกวันเลยครับหรือว่า
ซ้อมทุกวันครับ
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
ที่ไหนครับ
ก็ซ้อมแถวบ้านบ้างมีสนามอยู่
อ๋อซ้อมเองหรือว่าอะไรครับ
ซ้อมเองใช่
ซ้อมเอง อย่างนี้เวลานี้มันจัดการยากไหมครับผมเห็นวันนี้คุณว่างอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้
เวลา ใช่ใช่จัดการมันต้องจัดการนะเพราะว่า
ยากอยู่ใช่ไหม จัดการ
เวลาเรียนอ่ะเราก็แบ่งแต่เวลาซ้อมเราก็แบ่งแต่เวลาให้ตัวเองอ่ะไม่มันน้อยนะ
น้อยเลยเหรอ
มันน้อยมันน้อยให้ตัวเอง
แล้วเวลาให้ตัวเองนี่หมายถึงว่าอะไรแบบออกไปกับเพื่อนๆหรือว่า
เออออกไปกับเพื่อนออกไปกับแฟนออกแบบ relax อยู่บ้านเนี่ยมีเวลาน้อยสมมุติซ้อมเย็นคุณกลับมาสามสี่ทุ่มคุณก็ต้องตื่นเช้าไปอีก
อืม
คุณมีเวลา relax แค่ประมาณสองสามชั่วโมงให้ตัวเอง
อ่านี่จริงจริง แล้วอย่างนี้เสาร์อาทิตย์มันก็เสาร์อาทิตย์นี่คุณก็ออกไปทุกวันเลยป่ะหรือว่าแบบ
เสาร์อาทิตย์ก็ซ้อมครับ
ซ้อมเหรอ
ซ้อม
โอ้
แต่ว่าก็มีวันพักบ้าง
ซ้อม ซ้อมเยอะป่ะแบบสามสี่ชั่วโมงหรือว่าอะไร
ก็ ตอนนี้เยอะอยู่ตอนนี้ซ้อมมาติดกันประมาณสามสี่เดือนได้
โอ้สามสี่เดือนเลยเหรอ
ได้
อย่างนี้คุณมีแผนไปไหนแบบมีแผนแบบจะติดทีมชาติทีมชาติบาสมีใช่ไหมประเทศไหน
ก็มีแผนอยู่ครับก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
โอ้ย
ให้เป็นเรื่อง
แล้วอย่างนี้เวลาแบบติดติดทีมชาติบาสนี่มันเป็นยังไงคือมันเป็นกีฬาทีมมันมันนับ
อ๋อ ทีมชาติบาสเหรอ คุณก็ต้องไปคัดเขาเรียกเขาเรียกไปคัดคุณก็ต้องไปคัดแต่ว่า เรื่องจะเรียกไปหรือไม่เรียกไปมันก็เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เขา เราอันนี้ไม่ค่อย
คือของเทนนิสมันก็จะประมาณคล้ายๆนั้นแต่ว่า
อ่า
มันก็จะแบบประมาณทรงว่า คือใครรู้จักใครมากกว่าก็คือจะได้แบบ
อ่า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 เข้าใจเข้าใจ
จะง่ายกว่าอะไรประมาณบาสบาสประมาณนั้นไหมหรือว่าก็ประมาณนั้น
ใช่ใช่ประมาณ มีส่วนประมาณนั้นแหละ
มีส่วนเลยเหรอครับ
ใช่
ผมมันก็เหมือนกันทุกกีฬาเลยเดี๋ยว
อืมไม่รู้อ่ะพูดไม่ได้อ่ะ
<laughs> อ๋อคือเราต้องไปคัดอ้าวแล้วอย่างนี้บาสมันเป็นกีฬาของแบบทีมไม่ใช่เหรอครับแล้วเวลาไปคัดนี่มันคัดนี่แบบคัดซ้อม
พูด
dunk หรือว่าอะไรแบบ
ซ้อม
แบบ ยิงสามแต้มโชว์หรือว่าอะไรมันต้องประมาณนั้นเหรอ
อ่า ยิงสามแต้มซ้อมเหรอ
หมายถึงว่าแบบตอนไปคัดคัดคัดทีมชาติอะครับ
อ่าอ่าอ่ามันก็น่าจะมีการ
คือมันมัน
คัด skill ด้วยแล้วก็คัดว่าเราเข้าใจแผนเขาหรือเปล่า
โอ
เข้าใจ้ความเป็นทีมเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้
อ๋อก็ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนั้น
ก็ยากนะ
ก็หินอยู่ก็ยากอยู่
และ คนที่ตัวสูงร้อยเก้าสิบตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยเก้าสิบถูกต้องครับ
โอ้โห โอกาสติดทีมชาตินี่ก็สูงเลยเดี๋ยว
ก็ นั่นแหละเรื่องของอนาคต
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์โอกาสติดทีมชาติครับ
ไม่รู้อ่ะโอ้โห มันก็มีหลายเรื่องอยู่นะ
เอาหลายเรื่องอยู่ครับเรื่องอะไรบ้าง
หลายมันมัน มันพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอาอ่ะ
อ๋อพูดไม่ได้อ๋อโอเคโอเคโอเคครับแล้วอย่างนี้แบบกะเราเคยคัดยังครับหรือยังไม่เคยยังไม่เคย
ยังไม่เคยไปคัดแต่ว่าคัดตัวแทนจังหวัดอยู่ชลบุรี
อ๋อคัดด้วย คัดติดใช่ไหม
คัดติดคัดติด
ติดติดอ๋อแล้วเวลาติดนี่มันมันมันมี list มาหรือว่าจะโชว์ว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองมีครับ
ใช่เขา เอ่อกีฬาเยาวชนอ่ะ คือเขาจะเลือกว่าสมมติมีสองทีมอ่ะอยากไปก็ต้องมาแข่งกันใครชนะก็ได้ไป
อ๋อบาสต้องเป็นทีมเลยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เป็นตัว
ใช่เป็นทีมใครส่งก็
อ๋ออ๋อสองทีม
อ่า ใช่ที่ผมไป คัดอ่ะเอ้ยที่ผมแข่งอ่ะมีสองทีม แล้วทีนี้ทีมอีกฝั่งอ่ะเขาชนะเราไงแล้วทีนี้ทีมอีกฝั่งเขาก็เปิดคัดผมก็ไปคัดกับเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็ไปคัดกับเขาอ๋ออ๋อมันก็เหมือน
ใช่ ก็ต้องไปเล่นทีมเขา
อ๋อเอาตัวให้ครบใช่ไหมที่เขาเปิดคัดอ๋ออ๋อแล้วก็ติด
เอาให้อืมที่เขาเปิดคัด ก็ติดเขาก็ให้โอกาสมา
อ๋ออันนี้คือเยาวชนใช่ไหม
เยาวชน
แล้วไอ้ มันมีอีกอันหนึ่งเรียกอะไรผมลืมแล้วไม่ใช่เยาวชนอีกอันหนึ่ง
กีฬานักเรียน
กีฬามันอีกอันอีกอันหนึ่งของคนโตอ่ะ ไอ้
กีฬาฮะ
คนของคนโตไม่ใช่เยาวชนมันมีกีฬาเยาวชนกับกีฬา
ของ กีฬาจังหวัดเหรอ
ให้กีฬาแห่งชาติว่า
กีฬาแห่งชาติ
อันนั้นอันนั้นคุณเล่นมา
อันนั้น ไม่ได้เล่นนะแต่ว่าในอนาคตก็อยากเล่น
อ๋อไม่เล่นนะ อันไหนอยากเล่นเนี่ย
อยากเล่น
โอ้แต่กีฬาเยาวชนนี่สนุกมากนะคือผมเล่นมาสามปีนี่คือแบบโอ้โห
อืม
feel นี่สนุกมากเลย
แดเนียลก็น่าจะรู้อยู่
ดูโอ้โหสนุกมันเลยอะมันเลย
อืม
ยิ่งยิ่งปีนี้ชลบุรีนี่ใช่ไหม
น่าจะตีกับกู ชลบุรีเป็นเจ้าภาพ
โอ้โห สนุกเลยครับ
ครับ
เอ๊ะบาสนี่แข่งที่ไหนครับชลบุรีปีนี้
บาส แข่งเหรอ ก็น่า
เอออาจจะรักบี้เปล่า
ฮะ
รักไม่ใช่นะไม่น่าใช่รักบี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โหรักบี้นี่ขอร์ดดีสุดเลยนะเนี่ย
คอร์ดดีมาก ผมไปซ้อมอยู่
เออใช่วันนั้นเห็นไปซ้อมที่รักบี้นี่มันมันเป็นอะไรอะ
ที่ไหนสนาม
ที่ที่รักบี้อะที่แบบเป็นแคมป์หรือว่าอะไรอะ
อ๋อเป็นแคมป์ใช่เป็นแคมป์ก็ ใช่ไปเข้าแคมป์เขา แต่เป็นแคมป์ที่ บอกเลยว่าโหด
โหดเลยเหรอ
โหดอยู่ ก็กลับมาบ้านก็ป่วยอ่ะ
ป่วยเลย
กลับมาบ้านก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสลดเป็นเลือดอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า เออเข้าแคมป์ไปอ่ะ <coughs> มันมันป่วยใช่ไหมแล้วทีแล้วตอนนั้นอ่ะมันโรคมันระบาดโรคพวกไข้พวกอะไรไม่ใช่โควิดนะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็ระบาดเราก็เข้าไปปุ๊บเขาให้ซ้อมสามเวลาตื่นมาตีห้าให้ไปซ้อมซ้อมถึง เจ็ดแปดโมงกินข้าวข้าวเสร็จมาพักกลับมาพักเสร็จปุ๊บ เที่ยงซ้อมอีกแล้ว เที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะเราไปพักกลับมาซ้อมอีกแล้วซ้อมเย็น หกเอ้ยสี่ถึงสี่ถึงหกโมงทุ่มไปกินข้าวนอนแล้วก็เหมือนเดิม cycle เดิม
โหนั่นก็คือแบบเต็มระบบเลยเดี๋ยว
ก็โหก็ท้อเลยอ่ะก็แบบ ไอ้นี่เลยอ่ะเข็ดเลยอ่ะ
ใช่กี่วันน่ะนะ
สี่ห้าวันมั้ง
โอ้มันมันมันใช่ของรักบี้โดยตรงหรือว่าเป็นของคนอื่นมา
ของวิดดอมครับ
อ๋อวิสตอม
อ่า
อ๋อ
ของ
อย่างนี้ใครก็ไปลองได้หรือว่าอะไรครับ
ใช่ถ้าเขาเรียกนะ
อ๋อเขาต้องเรียกด้วยเหรอ
ถ้าเขาเรียกไปก็เราก็ไปได้
อ๋อแล้วถ้าเขาไม่เรียกไปไม่ได้
ถ้าเขาไม่เรียกไปก็ต้องไปคุยกับเขาอยากไปอ่ะอยากเข้าก็เข้าดิ
อ๋อ นี่แพงป่ะเนี่ยห้าวันอย่างเงี้ยน่าจะหลักหมื่นอยู่ใช่ไหม
อืมฟรีครับเขาให้เขาให้ฟรีเออ
อ๋อฟรีโอ้นี่เขาเป็นโค้ชต่างชาติหรือว่าโค้ชไทย
โค้ชทีมชาติไทยครับโค้ช
อ๋อโค้ชทีมชาติไทยเลยเหรอ
โค้ชทีมชาติไทยผู้หญิง้
โอ ยนี่มันเลยป่ะ
อืม ผมไม่ได้ก็ ก็โหดอยู่
<laughs> อ๋อก็โหดอยู่
ก็มันอะ
<laughs> มันเลยอะ
อืม
อ๋อบาสแล้วอย่างงี้แบบคุณตื่นเช้าไปวิ่งอะไรบ้างมาแบบเพื่อซ้อมบาสหรือก็ไม่ค่อย
ตื่นเช้าก็ซ้อมครับ
ซ้อมอ่ะ
เช้าอาทิตย์นี้เช้าก็ซ้อมยิงบอลอะไรพวกนี้
อืมก่อนก่อนมาโรงเรียนหรือว่าอะไร
ยิงบอล ก่อนมาโรงเรียน
อ๋อก่อนมาก็ซ้อมเหรอ่ะ
ซ้อม
โอ้โห
อืม
คุณนี่โหดเลยนะเนี่ย
เออก็ อยาก
เอ้ยแต่ช่วงนี้เห็น
อยากเก่ง
ช่วงนี้เห็นเอิมไอ ช่วงนี้แข่งให้โรงเรียนบ้างไหมผมเห็นไม่ค่อยมีเลย fixture
อืมน่าจะ
น้อยลงเหรอ
ยังครับน่าจะเทอมหน้านะ
อ๋อเทอมหน้า
เออแต่ว่า ก็มีของ ยูเล็กๆมีแข่งก่อน
อ๋อ เราของยูโตโตค่อย
เรือโตค่อยเทอมหน้า
อีกเทอมหนึ่ง
เดือดเดือดอะเทอมหน้า
อ๋อ เดือดเดือนเลย
เดือดเดือดมันเดือดมันเดือด
เดือนเลยอ๋อสิบเก้านี่ก็คือแบบโอ้โหหนักเลยเนี่ย
สิบเก้าก็เดือด
โอ้ แต่สิบเก้าอย่างนี้แบบ
ก็
คุณก็แบบสิบเก้านี่ใครเล่นบ้างอะระดับคุณก็น้อยนี่ใช่ไหม
เออก็ อืมไม่รู้อ่ะก็เล่นได้ผมก็พอเล่นได้
<laughs> ได้พอเล่นได้ใช่ไหม
ผมก็พอเล่นได้
อ๋อ
ก็มันอยู่ครับ
มันเยอะ
มันมันเลย
เยอะแบบแบบมีมีพวกแบบอายุสิบเก้านี่มีพวกแบบสามวีสามไหมหรือไม่มี
สามวีสามมันก็ต้องเป็นข้างนอกไม่มีของ
ไม่มี อ๋อไม่มีของไทยของโรงเรียนไม่มีแล้วครับอ๋อ
โรงเรียนละ ไม่มีละต้องเป็นข้างนอก
แข่งนี่ยังเยอะอยู่ป่ะเมื่อก่อนผมจำได้เมื่อก่อนก่อนโควิดนี่คือแบบโอ้โหเต็มระบบ
ของโรงเรียนอ่ะนะ
ใช่ ตอนนี้น่าจะ
ไม่มีอ่ะมันก็ก็น้อยอ่ะ
ไม่มีแล้ว น้อยเลยเหรอ
เออ
ประมาณเดาได้ประมาณปีละกี่ครั้งอะถึงมาแบบสิบครั้งประมาณนั้นอะ
ห้าหกครั้งเลย
ห้าหกครั้งเองเหรอ
อืม
โอ้ นี้ก็น้อยเลยใช่ไหม
น้อยก็เครื่องก็ เครื่องเย็นเขาเรียกของเสื่อม
ของเสื่อม
ของเสื่อม
อะไรอย่างงี้ถ้าอยากแข่งเพิ่มนี่คือแบบ
ก็ต้องไปลงกันเองข้างนอก
ขอ อ๋อไปโรงเรียนอ๋อไม่มีของโรงเรียนเลยครับ
ครับ ของโรงเรียนมันน้อย
อืม
อยากไปหาประสบการณ์ต้องไปข้างนอก
อ๋อโห ยิ่งโตไปของมันหนุกๆก็ยิ่งน้อยลงนะครับ
ใช่
โอ้เออจอยนี่ how how long three what how long is it right now almost fifteen อ่า จบแล้วก็ได้น่าจะนาน
โอเคขอบคุณครับ
เอ้ยยังยังเราเราไม่จบอย่างนั้นกันก็เอ่มก็นี่นะครับก็เป็นคุยคร่าวๆเกี่ยวกับกับคุณเพิ่มพูนนะครับ
อ้าว เอายังเหรอ ครับ
ก็เอ่อขอบคุณวันนี้เราต้องจับมือก่อนให้จับมือให้ตามตามระบบแล้วก็ต้องเดินออกนะครับเดินออกเดินออก
ได้ครับ ไม่มีปัญหา อ่า